สิบปากว่าไม่เท่าสองตาเห็น น้องเอิร์ธทำ Accure ครบสี่ครั้ง ผลลัพธ์จะเป็นยังไง ไปเลย สวัสดีค่ะน้องเอ
สวัสดีคิรับ
ร์ธพี่อยากสอบถามน้องเอิร์ธว่าหลังจากที่เราทำ Accure ครบสี่ครั้งไปแล้วนะคะ ผลลัพธ์เป็นยังไงบ้างคะสำหรับน้องเอิร์ธ
ก็ดีขึ้นมากครับ ความมันก็ลดลงประมาณ
ดี
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ สิวก็หาย มีขึ้นบ้างครับ แต่ว่าน้อยลง เริ่มเป็นสิวตอนม.ต้นครับ แล้วก็กินยามาเรื่อยๆครับผม ไม่หายสักที
พี่ก็จะเอารูป บี เอ ที่ของตัวเองรักษาสิวนะคะจากตอนแรกตรงนี้เป็นรูปด้านบน
ครับ
แล้วก็ด้านล่างจะเป็นครั้งสุดท้ายที่ตัวเองมารักษานะคะความมันบนใบหน้าลดลงมองดูได้จากบริเวณแก้มเลย
ครับ
ก็คือถ้ามันมีความมันมันก็จะสะท้อนแสงขึ้นมา
อืม
เป็นยังไงบ้างคะน้องเอิร์ธหลังจากที่เราได้ดูรูปภาพเปรียบเทียบก่อนทำกับหลังทำจนถึงครั้งที่สี่
เห็นความแตกต่างชัดเจนเลยครับ ในระยะเวลา สี่ เดือนที่ทำครับผม แบบเห็นผลเลยนะครับ ก็คือมา Accure Laser นะครับ มันจะได้ไม่ต้องกินยาให้ยุ่งยาก
จริงไหมคะน้องเอิร์ธที่เขาบอกว่าสิบปากว่าไม่เท่าสองตาเห็น หลังจากที่ทำ Accure ครบสี่ครั้งไป
จากลองทำเองรู้สึกว่าดีกว่าที่เคยดูในสื่อโซเชียลมาครับ ของโคตรดี